ก่อนที่จะขายสินค้าใน TikTok Shop นายหน้าเช็ค 3 สิ่งนี้ก่อนนะครับสำหรับนายหน้ามือใหม่นะครับที่ไม่รู้ว่าตัวเองนี่อยากจะขายสินค้าอะไรดี ไม่รู้ว่าจะเช็คอะไรยังไงอ่ะวันนี้มาครูอิ๊ดดี้มี 3 ข้อที่จะมาให้กับทุกๆคนนะครับว่าเวลาที่เราจะเอาสินค้ามาขายนี่นะครับเราจะต้องมีการเช็คอะไรบ้างข้อที่1ครับเราจะต้องมีการเช็ครีวิว ถามว่าทำไมสินค้าที่ดีนะครับสินค้าที่ขายได้หรือว่าเป็นสินค้าที่ลูกค้าใช้แล้วรู้สึกประทับใจจะต้องมีรีวิวนะครับสมมุติว่าถ้าเราไปรับสินค้ามาหรือว่าเราไปซื้อมาเพื่อที่จะติดตะกร้าแล้วเราไปดูที่รีวิวปรากฏว่าโอ้โหมี รีวิวติดลบมีรีวิวด่ามีรีวิวรู้สึกว่าไม่ประทับใจนะครับก็ไม่ต้องเอามาขายนะครับเพราะว่านั่นคือสิ่งที่จะทำให้เรานะครับแอบซวยไปด้วยนะครับหรือถ้าเกิดว่าสินค้านั้นนะครับไม่มีรีวิวเลยอันนี้เราก็ต้องเช็คกันนิดหนึ่งนะครับข้อที่2ครับเช็คยอดขายนะครับสินค้าที่ดีเนี่ยนะครับจะต้องมียอดขายนะไม่ว่าจะยอดขาย10ชิ้นหรือ100ชิ้นนะครับเราก็ต้องตรวจสอบดูดีๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่ร้านค้านั้นมียอดขายเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อใจกับคนที่เป็นนายหน้านะครับและการที่เขาจะมาซื้อเนี่ยเขาจะได้ของไปตรงปกอย่างแน่นอนส่วนข้อที่3ครับเช็คความน่าเชื่อถือของช่องนั้นๆนะครับสินค้ามีแล้วอ่านไหนดูซิไปลองเช็คในช่อง seller ของสินค้านั้นดูว่าช่องเป็นยังไงมีความน่าเชื่อถือไหมซื้อแล้วมีตัวตนจริงๆหรือเปล่าเจ้าของแบรนด์เป็นยังไงนะครับ ลองไปเช็คดูนะครับเพราะว่าการที่เราไปเช็คแบบนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่ามีความอุ่นใจมีความประทับใจซื้อของมาแล้วเราส่งต่อสินค้านั้นไปยังให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าเขาก็จะรู้สึกประทับใจนะครับว่าเนี่ยเอ้ยเห็นเจ้าของร้านเห็นเจ้าของแบรนด์เป็นแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความประทับใจและก็อยากจะกลับมาซื้อซ้ำนั่นเองครับสำหรับน้าๆทุกคนที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับผมมีปัญหาตรงไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวครูดี้ทำคลิปตอบกลับให้คลิปดีมีประโยชน์แบบนี้เพื่อหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์และรีโพสต์ด้วยนะสุดยอดอีหลี